พุทธปาทัง สัจจะ ภาระเวนะ วันทานะ นะมามิหัง กราบหนึ่งครั้งกราบ ทั้งหมดที่เราทั้งหลายได้ทำมา ขึ้นชื่อว่าเป็นการบูชาด้วยอามิส ต่อจากนี้ไปอาตมาภาพจะนำโยมทั้งหลาย ปฏิบัติบูชาด้วยการเจริญจิตภาวนาสักหนึ่งนาที ขอเชิญพวกเราพึงตั้งใจสมาทานพระกรรมฐานโดยพร้อมเพรียงกัน โอกาสะโอกาสะ
อุกาสะอุกาสะ
ณโอกาสบัดนี้
ณโอกาสบัดนี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอสมาทาน
ขอสมาทาน
ซึ่งองค์พระกรรมฐาน
ซึ่งองค์พระกรรมฐาน
ขอคณิกาสมาธิ
ขอคณิกาสมาธิ
อุปจารสมาธิ
อุปจารสมาธิ
อัปปนาสมาธิ
อัปปนาสมาธิ
และวิปัสสนาญาณ
และวิปัสสนาญาณ
จงบังเกิดขึ้น
จงบังเกิดขึ้น
ในขันธสันดาน
ในขันธสันดาน
ของข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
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 จะตั้งสติ
จะตั้งสติ
กำหนดไว้
กำหนดไว้
ที่ลมหายใจเข้า
ที่ลมหายใจเข้า
ที่ลมหายใจออก
ที่ลมหายใจออก
ลมหายใจเข้ารู้
ลมหายใจเข้ารู้
ลมหายใจออกรู้
ลมหายใจออกรู้
ตั้งแต่บัดนี้
ตั้งแต่บัดนี้
เป็นต้นไปเถิ
เป็นต้นไปเถิด
ด ต่อจากนี้ไป เป็นช่วงเวลาของการเจริญจิตภาวนา ดังนั้น ขอให้เราทุกท่านพึงตั้งใจ พร้อมกันนี้ก็ขอฝากไปถึงเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย ขอให้เราทั้งหลายนั้นให้ความเคารพ ด้วยการรักษาความสงบ เราท่านสาธุชนนั่งอยู่ตรงไหนก็ตาม ก็ให้นั่งในท่าที่สะดวกนั่ง แต่ถ้าใครขยับนั่งขัดสมาธิได้ก็ขยับได้เรียบร้อย ขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้าย ตั้งกายให้ตรง สูดลมหายใจเข้าออกให้เกิดความผ่อนคลาย ปล่อยวางทุกสิ่งลงชั่วขณะ ทำจิตใจของตนให้ผ่องใส น้อมทำความรู้สึก เหมือนยิ้มให้ตัวเองน้อยๆภายใน หลับตาลงเบาๆ แล้วทำความรู้สึกเหมือนลืมตาขึ้นภายใน นั่งดูลมหายใจของตนที่กำลังหายใจ น้อมจิตของเรา ไปดูที่ปลายจมูก ในขณะที่เราหายใจเข้า หายใจออก ลมจะผ่านตรงโพรงจมูก จะเกิดความรู้สึก ถึงการสัมผัสของลมที่เคลื่อนผ่านนั้น ถ้าเราหายใจเบาบางทีมันก็ไม่ชัดเจน ก็หายใจให้แรงขึ้นอีกนิดหนึ่ง จนเห็นชัดและปรากฏชัดแล้วว่าเวลาที่เราหายใจ ลมมันไปสัมผัสตรงนั้นจนปรากฏชัดเจน ให้เรายึดเอาตรงนั้นนะ เป็นจุดดูเบาๆในขณะหายใจเข้าออก หายใจจนลมปรากฏชัด หลังจากนั้นก็แยกลมหายใจออกเป็นสองส่วน ในขณะหายใจเข้า เราก็กำหนดภาวนาว่าพุทเข้าไป ในขณะหายใจออก เราก็ภาวนาว่าโธ โดยมีจุดดูเบาๆตรงที่ลมสัมผัสนั้น นั่งประคองทำลมหายใจ กับคำภาวนา ให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันคือเสมอกัน เริ่มหายใจคำภาวนาก็ปรากฏ หยุดคำภาวนาก็หยุด โดยมีจุดดูเบาๆ ตรงจุดที่ลมสัมผัสนั้น นั่งทำไปเรื่อยๆ มันจะเห็นก็ช่าง ไม่เห็นก็ช่าง ให้น้อมดูเบาๆ เขาอุปมาเหมือนขนนกที่หลุดออกจากตัวนก แล้วก็มีลมพัดอ่อนๆ ทำให้ขนนกอันอ่อนนั้นค่อยๆเลื่อน ค่อยๆปลิว ไปแตะตรงนั้นเบาๆ ไม่ใช่เพ่ง ไม่ใช่จ้อง แต่น้อมดูเบาๆไปเรื่อยๆ นั่งทำลมหายใจกับคำภาวนา พุทโธ พุทโธไปเรื่อยๆ ถ้าเราทำถูกวางอารมณ์ถูกจิตของเรา จะค่อยๆหยุดลง หยุดลง ที่สุดก็หยุดนิ่ง บุคคลใดสามารถที่จะทำจิตของตน ให้หยุด ให้นิ่ง ได้เพียงแค่ชั่วขณะ ช้างกระดิกหู งูแลบลิ้น บุคคลนั้นขึ้นชื่อว่า สามารถปิดอบายภูมิแห่งตนได้ บัดนี้ขอเชิญพวกเราทั้งหลายพึงตั้งใจ เจริญจิตภาวนา เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาโดยพร้อมเพรียงกัน ก็ขออนุโมทนากับ พวกเราทุกท่านโดยทั่วกัน ต่อแต่นี้ไปค่อยๆคลายออกจากสมาธิ แต่ยังคงรักษาไว้ซึ่งความสงบ นึกถึงกุศลผลบุญที่เราได้ทำมาตั้งแต่ต้น จนถึงปัจจุบันนี้ พร้อมกันนี้จงพึงอุทิศส่วนกุศลผลบุญ ไปถึงบิดามารดา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ เจ้ากรรมนายเวร ของพวกเราทั้งหลาย ขอบิดามารดา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ เจ้ากรรมนายเวรของเราทั้งหลาย จงเป็นผู้มีส่วนในกุศลผลบุญ และขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้น จงมีความสุขเถิด ขอบุญกุศลทั้งปวง จงถึงเหล่าทวยเทพเทพาอารักษ์ทั้งหลาย ขอเหล่าทวยเทพเทพาอารักษ์จงเป็นผู้มีส่วนในกุศลผลบุญ และขอให้ท่านทั้งหลายจงมีความสุขเถิด ขอบุญกุศลทั้งหลาย จงถึงพ่อปู่ฤาษีทั้งหลาย ขอพ่อปู่ฤาษีทั้งหลาย จงเป็นผู้มีส่วนในกุศลผลบุญ และขอให้พ่อปู่ฤาษีทั้งหลายจงมีความสุขเถิด ขอให้เหล่ายักษ์ทั้งหลาย จงเป็นผู้มีส่วนในกุศลผลบุญ ขอให้ยักษ์ทั้งหลายนั้นจงมีความสุขเถิด พร้อมกันนี้ขอบุญกุศลทั้งหลาย จงถึงเหล่าสัมภเวสี โดยทั่วกันบนยอดเขาคิชฌกูฏ และในสากลจักรวาล ขอเหล่าสัมภเวสีทั้งหลาย จงเป็นผู้มีส่วน ในกุศลผลบุญ พร้อมกันนี้แม้ท่านตกทุกข์จงพ้นจากทุกข์ และขอให้ท่านมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายทั่วสากลจักรวาล จงเป็นผู้มีส่วนในกุศลผลบุญ และขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นแม้ตกทุกข์จงพ้นจากทุกข์ เมื่อท่านทั้งหลายมีความสุขก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป จากนั้นขอเชิญพวกเราทั้งหลาย พึงตั้งกัลยาณจิต น้อมระลึกนึกถึงกุศลผลบุญ แล้วถวายเป็นพระราชกุศล ไปยังพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ตลอดจนถึงพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ ขอให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ จงมีพระเกษมสำราญ อยู่เป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทย ชั่วกาลนาน พร้อมกันนี้ขอเชิญเราทั้งหลาย พึงตั้งกัลยาณจิต น้อมระลึกนึกถึงกุศลผลบุญ และน้อมถวาย ไปยังพระเดชพระคุณท่านพ่อพระครูธรรมสรคุณ ขอให้พระเดชพระคุณท่านพ่อพระครูธรรมสรคุณ จงหายจากอาการประชวร มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง อยู่เป็นร่มโพร่มไทร ให้แก่ปวงศิษย์ชั่วกาลนาน พร้อมกันนี้ ขอเหล่าเจ้ากรรมนายเวร ของพระเดชพระคุณท่านพ่อพระครูธรรมสรคุณ จงเป็นผู้มีส่วนในกุศลผลบุญของพวกเราทั้งหลาย พร้อมกันนี้ขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายเหล่านั้น จงมีความสุขเถิด จากนั้นขอเชิญเราทุกท่านพึงตั้งใจ อธิษฐาน ยังอำนาจบารมีที่พวกเราทั้งหลาย ได้มากราบไหว้รอยพระพุทธบาท จงเป็นเดชเป็นตบะ ปกปักคุ้มครองปกป้องผืนแผ่นดินไทย ให้ปราศจากภัยพิบัติ ไม่ว่าจะเป็นอุทกภัย วาตภัย หรือเหตุแห่งแผ่นดินไหวอันใดก็ตาม ขอภัยพิบัติทั้งหลายจงพินาศไป ด้วยเดชอำนาจแห่งการมากราบมาไหว้ รอยพระพุทธบาทของพวกเราทั้งหลาย พร้อมกันนี้ขอเชิญพวกเราทั้งหลายพึงตั้งกัลยาณจิต นึกถึงคนไทยทั้งแผ่นดิน ขอให้คนไทยทั้งแผ่นดินจงมีความรัก มีความสมัครสมาน มีความสามัคคีกัน ปรองดองกัน ร่วมกัน ในการที่จะทำรงไว้ ซึ่งสถาบันชาติ สถาบันศาสนา และเทิดทูนไว้ ซึ่งสถาบันขององค์พระมหากษัตริย์ ให้อยู่คู่กับสังคมไทย ชั่วกาลละนานเทอญ เอาละต่อจากนี้ไป ได้เวลาของการขอพร สิ่งสำคัญที่สุดของการขอพรก็คืออย่าขอหลายอย่างในคราวเดียว ถ้าบุญเรามีกำลังน้อยจะสำเร็จช้า ดังนั้นให้โยมลองนึกดูสักหนึ่งอย่าง ที่สำคัญที่สุด จำเป็นที่สุด เร่งด่วนที่สุด อาตมาจะงดการใช้เสียงเพื่อโยมทั้งหลายได้อธิษฐานจิตขอพรกัน เมื่อโยมทั้งหลายขอพรจบลง อาตมาภาพจะอวยพรให้โยมอีกครั้งหนึ่ง เมื่ออาตมาภาพอวยพรจบลง ให้เปล่งคำว่าสาธุขึ้นดังๆสามครั้งพร้อมกัน บัดนี้ขอเชิญท่านทั้งหลายพึงตั้งใจ อธิษฐานจิตขอพรโดยพร้อมเพรียงกันเถิด อาตมาภาพ ในนามตัวแทนของพระเดชพระคุณท่านพ่อ พระครูธรรมสรคุณ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย มีคุณของพระพุทธเจ้า คุณของพระธรรม คุณของพระสงฆ์ อานุภาพความศักดิ์สิทธิ์ของรอยพระพุทธบาทณบนยอดเขาคิชฌกูฏแห่งนี้ บุญบารมีหลวงพ่อเขียน อานุภาพของเหล่าทวยเทพเทพาอารักษ์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย อานุภาพของพ่อปู่ฤาษีทั้งหลาย อานุภาพของยักษ์ทั้งหลาย และบุญกุศลทั้งปวง ที่พวกเราทั้งหลายได้ร่วมกันบำเพ็ญมาตั้งแต่ต้น จนถึงปัจจุบันนี้ จงรวมเป็นตบะเป็นเดชะชัยเป็นพรอันประเสริฐ อำนวยอวยพรชัยให้ญาติโยมทั้งหลาย จงเป็นผู้ปราศจากทุกข์ ปราศจากโศก ปราศจากโรค ปราศจากภัย โยมทั้งหลายมีความคิดมีความปรารถนาใดๆอันเป็นไปโดยชอบ ประกอบไปด้วยมงคลแล้ว ขอความปรารถนานั้น จงสำเร็จ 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 แก่ญาติโยมทุกคนทุกท่านทุกเมื่อเทอญ
สาธุ สาธุ
ตั้งใจ วันทาพระกัน วันทามิพันเต สัพพังอปราทัง
สัพพัง
ขมะทเมพันเต
เม
มะยากตัง ปุญญังสามินา
ปุญญังสามินา
อนุโมทิตพัง
อนุโมทิต
สามินากตัง
สามินากตัง
ปุญญังไมหัง
ปุญญังไมหัง
ทาตพัง สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
อนุโมทามิ
อนุโมทามิ
กราบพระพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ